สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตรให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมีย การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีมะเมียครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2568 นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Queen of Cup หรือว่าไพ่ราชินีถือถ้วย สัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก แต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นถ้าหากว่าเป็นเรื่องการงานก็จะไม่ได้ยุ่งมากสักเท่าไหร่สำหรับบางท่านนะครับ หรือไม่บางทีบางท่านนั้น ในช่วงนี้อาจจะมีการลาพักร้อนอยู่ที่บ้าน หรือว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้บางท่านนั้นทำธุรกิจการงานมีอาชีพการงาน คือใช้ที่บ้านนั่นแหละเป็นที่ทำงานเป็นออฟฟิศในยุคปัจจุบันนั้นต้องยอมรับเลยนะครับ มีเทคโนโลยีใหม่ๆ บางทีไม่ต้องไปทำงานที่ออฟฟิศทำงานอยู่ที่บ้าน work from home ในลักษณะแบบนี้ ก็สามารถที่จะทำงานได้ผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็ยังตีความหมายได้อีกอย่างหนึ่งว่า ผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้น มีโอกาสที่จะได้เป็นที่ปรึกษาจำเป็นนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เพื่อนพ้องญาติพี่น้องบางทีเขามีปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหาอะไรต่างๆ เขาจะมาปรึกษาท่านทำไมครับ เพราะว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้น เป็นคนที่พูดจาดี เป็นคนที่ไม่เสแสร้งแกล้งพูด เป็นคนที่วางตัวดีน่าเชื่อถืออย่างนี้เป็นต้น แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายที่อยู่ในใจ อยู่ในความคิดของท่านที่ต้องคิดต้องเครียดอย่างนี้เป็นต้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ที่จะได้เป็นที่ปรึกษาจำเป็นนั่นเอง หรือแม้กระทั่งผู้ที่เกิดปีมะเมียท่านใด ที่มีอาชีพอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการให้คำแนะนำให้คำปรึกษานั้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับ ชาวปีมะเมียครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นใกล้จะหมดเคราะห์ใกล้จะหมดโศกแล้วนะครับอะไรต่างๆที่มันเคยยุ่งวุ่นวายในช่วงที่ผ่านมาพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นมันจะดีขึ้นแม้ว่ามันจะยังมีปัญหานั่นนู่นนี่อยู่แต่มันจะลดน้อยถอยลงนั่นเองนะครับดวงชะตาของท่านใกล้จะเป็นช่วงของดวงชะตาขาขึ้นแล้วนั่นเองนะครับท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่ในช่วงนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การแนะนำให้การส่งเสริมในเรื่องราวของการงานมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ผู้ใหญ่ไปฝากให้อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Star หรือว่าไพ่แห่งความหวังนั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดปีมะเมียที่มีอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างหรือว่าขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายพวกเหล็กก่อสร้างทั้งหลายนั้นจะดีคนที่มีอาชีพเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ผลิตเฟอร์นิเจอร์คนที่ขายเฟอร์นิเจอร์หรือแม้กระทั่งคนที่รับออกแบบจัดตกแต่งสวนปรับภูมิทัศน์ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่ออฟฟิศรวมไปถึงที่บ้านอย่างนี้เป็นต้นจะดีมากๆนั่นเองหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Star ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมอาจจะเอาช่างมาสร้างบ้านมาปลูกบ้านใหม่มา renovate บ้านมาต่อเติมบ้านแบบนี้ก็ได้หรือบางท่านนั้นบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านนั้นมันเก่าแล้วมันหักมันพังแล้วก็คือซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านบางท่านนั้นอาจจะให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ต้นไม้มันรกครึ้มเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ยุงเยอะด้วยจะเข้าสู่หน้าฝนแล้วอย่างนี้เป็นต้นก็คือให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้มาตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์บริเวณหน้าบ้านบริเวณที่อยู่ที่อาศัยของท่านให้น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่สี่ดาบนั่นเองไพ่สี่ดาบเนี่ยถ้าเป็นด้านดีก็คือว่าคนที่ขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกโลหะพวกเหล็กเหล็กก่อสร้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะดีรวมไปถึงพวกเครื่องจักรกลคนที่ขายรถมอเตอร์ไซค์ขายรถยนต์รถยนต์มือสองมอเตอร์ไซค์มือสองเครื่องจักรกลเครื่องยนต์มือสองอะไรต่างๆพวกนี้ได้หมดเลยนะครับถ้าว่ามีไพ่ใบนี้คือจะขายดีนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวท่านมีไพ่ใบนี้ด้วยนี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษาก็หมายความว่า หลายๆท่านที่วางแผนอยากศึกษาต่อจะสมหวังนั่นเองนะครับเช่นน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่เกิดปีมะเมียนะครับก็จะสอบได้ยังสถาบันการศึกษาที่ได้ตั้งใจเอาไว้วางแผนเอาไว้หรือแม้กระทั่งบางท่านที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วต้องการอยากจะไปศึกษาต่อปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในประเทศและต่างประเทศถ้ามีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีก็หมายความว่าจะสมหวังจะสอบได้นั่นเองนะครับไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษียังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียบางท่านนั้นจะมีโอกาสนะครับได้ศึกษาธรรมะ ได้ปฏิบัติธรรม บางทีบางท่านนั้นจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านของธรรมะ ศึกษาเกี่ยวกับศาสนายกระดับจิตใจของตัวท่านให้สูงขึ้น บางท่านนั้นไปปลีกวิเวกนั่นเองนะครับ ก็คือไปนุ่งขาวห่มขาวยังสถานปฏิบัติธรรมใกล้บ้านแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนั้นยังหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้น จะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่าน แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มและก็มีไพ่ Death ด้วยนะครับ2ใบเนี่ยถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ ดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีก็หมายความว่าจะสามารถแคล้วคลาดได้ ทางที่ดีแล้วตัวท่านเองนั้นต้องระมัดระวังตัวด้วย เช่นการขับรถขับราการเดินการเหิน กิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆ ผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของเดือนพฤษภาคมไม่ควรกระทำเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้น มันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่าย ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ดูแลสุขภาพ แม้ว่างานของท่านนั้นจะหนักจะเหนื่อยสำหรับบางท่านนี่นะครับ ก็ควรที่จะต้องหาเวลาพักผ่อนให้ได้ ไม่เช่นนั้นมันมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Tower ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ตำแหน่งที่ 6 กับตำแหน่งที่ 3 2 ตำแหน่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่ บางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีมะเมียโดยตรง แต่จะไปเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า ให้ระวังว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้นั่นเองนะครับ ทางที่ดีแล้วผู้ที่เกิดปีมะเมียถ้าหากว่ามีไพ่เคราะห์แบบนี้ ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงไปทำบุญทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนลองหาโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือว่าในช่วงนี้จะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าจะทำบุญด้วยความเชื่อต่างๆของท่าน เช่น บริจาคเงินบริจาคทรัพย์ รวมไปถึงบางท่านนั้นอาจจะมีการซื้อโลงศพ ผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิถวายวัดวาอารามต่างๆ หรือว่าจะทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือให้ชีวิตสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญใดๆ สุดท้ายแล้วควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ หรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดปีมะเมียเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hermit อย่างที่ผมบอกว่ามีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ เรื่องร้ายๆจะเบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีมะเมียครับ ดวงชะตานี้ถ้าเป็นเรื่องการงานนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังคอยสนับสนุนอยู่นะครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ก็หมายความว่าดวงชะตานี้นะครับผมจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยนั่นเอง ผู้ใหญ่ท่านนี้อาจจะหมายถึงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาคนที่มีอำนาจเหนือกว่าในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับบางทีบางท่านที่ตกงานว่างงาน อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำงานใหม่ให้ฝากงานให้แบบนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นะครับ แต่มันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดปีมะเมียต้องระมัดระวังก็คือไพ่ The Devil ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ถ้ามีไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ การถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะครับ ในกลโกงในยุคปัจจุบันนั้นมันแนบเนียนเหลือเกิน แล้วก็มีหลากหลายเหลือเกินนะครับ แต่ว่าตัวเราเองต้องมีภูมิคุ้มกันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองก็คือ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ และก็ที่สำคัญก็คืออย่าโลภเพราะว่าบางทีเขามาชักชวนให้เอาเงินไปลงทุนทำนู่นทำนี่ ลงทุนไม่กี่วันไม่กี่เดือน บอกว่าจะมีผลประโยชน์ตอบแทนมหาศาลอย่างนี้เป็นไปได้หรือไม่ ตัวเราเองก็จะต้องคิดนั่นเองนะครับ ไม่ควรที่จะเชื่อคนง่ายนะฮะไม่เช่นนั้นจะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงหมดตัวได้นั่นเองนะครับไพ่ The Devil ยังหมายถึงว่าความลุ่มหลงให้ระมัดระวังเกี่ยวกับความลุ่มหลงเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี ก็คือความลุ่มหลงเกี่ยวกับทางด้านของความอยากทั้งมวล อยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมี จนไม่คิดถึงความถูกต้องอะไรก็ได้ ซึ่งจะได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้ให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าตัวเราเองนั้นจะทำผิดต่อข้อกฎหมายต่างๆศีลธรรมอันดีต่างๆ จะทำให้ตัวท่านเองนั้นเสื่อมเสียได้นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายๆท่านนั้นถ้าเป็นเรื่องของการพนันเนี่ยระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะนำมาสู่หนทางแห่งการหมดทรัพย์เสียทรัพย์นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดปีมะเมียครับ คราวนี้ได้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่8เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ไพ่8เหรียญถือว่าเป็นไพ่โชคลาภทางการเงิน คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเอาเงินไปลงทุนต่างๆนั้น มีโอกาสสูงมากเลยนะครับผมที่จะได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามา การลงทุนการค้าการขายนั้น ก็หมายความว่าจะมีลูกค้าจำนวนมาก มาอุดหนุนมาซื้อสินค้าของท่าน เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่10ไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 4 นั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมาก เช่นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าลูกค้ามากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยจะมาใช้บริการ ถ้าเป็นการค้าขายนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆ หรือแม้กระทั่งการลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญนี่นะครับ ในช่วงนี้ราคาทองคำนั้นพุ่งพรวดเลยทีเดียวนะครับ หลายๆ คนที่รอจังหวะในการซื้อการขายการเก็งกำไรต่างๆ ในช่วงนี้จะคึกคักมากๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ที่เกิดปีมะเมียถ้าหากว่ามีไพ่8เหรียญก็หมายความว่าจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่ เงินเข้าท่านแน่นะครับ ผู้ที่เกิดปีมะเมียครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่ The Star หรือว่าไพ่แห่งความหวัง ถ้าเป็นความรักคนรักก็คือ 1 จะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี 2 จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง 3 จะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้ ส่วนไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีก็คือว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าอายุแตกต่างจากท่านค่อนข้างเยอะ5 ปี 7 ปี 10 ปีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยบางทีอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วเป็นแม่ม่ายอย่างนี้ก็ได้เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาถามว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนไทยก็อาจจะได้คนไทยเชื้อสายจีนอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นความรักด้านไม่ดีผู้ที่เกิดปีมะเมียต้องระมัดระวังไพ่ The Devil นี่คือไพ่รักซ้อนไพ่รักสามเศร้าบางทีบางท่านนั้นมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นในลักษณะแบบนี้บางท่านนั้นอาจจะเป็นโสดก็จริงแต่ไปรักไปชอบคนมีครอบครัวแล้วในลักษณะแบบนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนั่นเองนะครับถามว่ามันรุนแรงไหมรุนแรงนะฮะคนที่มีครอบครัวคนที่มีคนรักอยู่แล้วตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่เคราะห์นั่นเองแล้วก็มีไพ่ Death นะฮะสองใบนี่ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังว่ามันจะเกิดปัญหาในความรักในครอบครัวของท่านมันมีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างกันได้นั่นเองถ้าว่ามีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วควรจะต้องรู้จักพอแล้วล่ะนะครับไม่เช่นนั้นปัญหามันจะเกิดกับผู้ที่เกิดปีมะเมียอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียเป็นดวงชะตาในช่วงของเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีมะเมียทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ